เจ้าอันเสื้อผ้าที่ใช้ในขบวนนี่อาจารย์คิดว่าเป็นอย่างไรจะมีตัวอย่างมาตัวนี้
เจ้าตั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็หันว่าเฮาจะแต่งเอ่อเพื่อเป็นผ้าฝ้ายเมืองเฮาผ้าเมืองเฮาเนี่ย ธีมสีออกมาก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆอย่างนี้นะเจ้าในเรื่องของเสื้อนะเจ้าเป็นสีขาวขุ่นของพันฝ้ายพื้นเมืองเฮาเก่าจะเป็นสีอี้ที่ไม่ได้ไปฟอกเตื้อนะเจ้าแล้วก็ตั้งลุ่มนะเจ้าตั้งสิ้นแล้วก็จะเป็นสิ้นเมืองโดยที่บ่จำกัดเจ้าว่าจะเป็นสิ้นอย่างใดเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้า
อ่าเจ้ามีบางท่านเพิ่นบอกว่า ถ้าไผมีสิ้นติ๋นจกใส่ออกมาเลยเนอเจ้าจะเป็นงานติ๋นจกที่ยิ่งใหญ่ของเมืองเชียงใหม่เฮานะเจ้าทีนี้เสื้อผ้าที่
เจ้าเจ้า
อ่าถ้าเราจะทำให้เจ้ายายนะเจ้าถ้ามีนะเจ้าแบบแรกของของเสื้อผ้าที่จะใช้ยุคแรกๆของเฮาเนี่ยเจ้าก็เป็นเสื้อคอมนมัดตั้งหน้าหรือจะใส่กระดุมอะไรอย่างก็แล้วแต่ที่จะมีนะเจ้าใส่กับสิ้นนะเจ้า
เจ้า
อ่าผ้าปาดผ้าก้องก็จะแล้วแต่ท่านห้องมันออกมาขาวๆแล้วแบบที่สองต่อมาก็จะเป็นแบบนี้เจ้าเป็นแบบเริ่มมีการเข้าแขนเข้าคอเอวแค้วเข้ามาแล้วนะเจ้าอันนี้คือแบบที่สองของคนเมืองเฮา
อ๋ออันนี้ต่ออี้เลยนะเจ้าอันนี้
อันนี้อันนี้ต่อแขนต่ำเปิ้นห้องเหมือนเสื้อผ้าห้อมมาเจ้าอันนี้อันนี้ต่อแขนต่ำแต่อันนี้อันนี้เว้าแขนละเจ้าขึ้นมาละมีเทคนิคการตัดเย็บเข้ามาละเป็นแฮมพัฒนาการหนึ่งนะเจ้า
เจ้า อันนี้มาเว้าแขน เจ้า เจ้า
แล้วอันนี้ยุคที่สามนะเจ้าเป็นยุคที่ที่พระราชยาเจ้าดารารัศมี รัศมีเปิ้น อันนี้ต่อต่อเนาะ
เจ้า
อันนี้ยุคที่สามเป็นยุคที่พระราชยาเจ้าดารารัศมีเปิ้นมาปรับปรุงให้มีความอ่อนหวานงามเขาเจ้าบ้านเฮาก็ฮ้องว่าชุดสาวเครือฟ้านะเจ้าเปิ้นทำเสื้อขอยาวาอย่างนี้นะเจ้าอันนี้นะเจ้าเนี่ยเสื้อขอยาวาเจ้ามีระบายระบายนิดหน่อยอันนี้ก็นุ่งมาได้นะเจ้าอันนี้ก็นุ่งมาได้นะเจ้า ทุกอย่างอย่างนี้นุ่งมาได้หมดเลยเจ้าที่คนเมืองเฮามีมันมีข้อสังเกตว่าคนเมืองเชียงใหม่เฮานะเจ้า
เจ้า
จะผ่ากลางนะเจ้าจะนุ่งเสื้อผ่ากลาง
บ่ได้บ่เกี่ยวตรงนี้
บาเกี้ยวตั้งข้างคนเมืองนะเจ้า
เจ้าเจ้า
แต่ว่าคนไตลื้อไตเขินอะหยังเปิ้นก็อยู่ร่วมกับเฮาในเมืองเชียงใหม่
เจ้า
เปิ้นจะนุ่งอย่างอันมาก็บ่ได้ผิดอะหยังเจ้านุ่งได้ส่วนท่อนท่อนลุ่มนะเจ้าเป็นผ้าสิ้นนะเจ้าก็ สิ้นอะหยังที่มีอยู่ใส่ได้หมดเลยเจ้า สิ้นคนเมืองนะเจ้า ถ้าสีสุภาพน้อยก็ออกมาโทนขาวๆครีมๆได้ก็จะดีแต่ถ้ามามีก็นุ่งได้เลยเจ้าที่มีอยู่ก็จะกลายเป็นงานมหกรรมผ้าสิ้นนะเจ้า
มันจะต้องงามนะเจ้าถ้าอู้ถึงว่าเสื้อออกมาตังขาวๆแล้วก็สิ้นมีความหลากหลายแล้วก็สิ้นตัวใดที่ว่าปีไหนแรงไหนได้ใส่เหียเตื้อตัวเด็ดๆเอามาโชว์เลยเจ้าเจ้าภาพจะมีความสุขเพราะว่า
เจ้า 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 อ่าเจ้า เจ้า
มีคนมาถ่ายหนังนักหนังสารคดีทั้งในต่างในประเทศและต่างประเทศ
อ๋อ เจ้า
และ รูปที่ถ่ายไว้เนี่ยจะเป็นเมืองเชียงใหม่ปีนี้เจ้าเป็นอดีตที่ทุกคนอ้างถึง
เจ้าเจ้า
เนาะเจ้า
เจ้า
เจ้าขอบคุณอาจารย์เจ้านักนะเจ้าที่
เจ้าเจ้ายินดีเจ้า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 
มาเล่าฉบับย่อให้เราฟังนะเจ้าสวัสดีเจ้า